ของพวกท่านมาแล้วจนถึงทุกวันนี้ถ้ามันจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปนานแล้วครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นปีนี้ครับถึงเวลาเปลี่ยนของจริงให้คนใหม่ ใหม่แบบว่า ใหม่แกะกล่องก็ว่าไม่ใช่อีกเขาเคยเป็นรองนายกอบจมาแล้วประสบการณ์มีวิสัยทัศน์ได้ขอเบอร์2จ้ะแม่ขอเบอร์2สวัสดีครับสวัสดีครับขออภัยที่ใช้เสียงนะครับมาประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้เลือกนายกอบจขอเบอร์2กันเยอะๆขอกันทั้งซอยขอบ้านซ้ายบ้านขวาบ้านหน้าบ้านหลังช่วยกันนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกต่อกันไปว่าพรุ่งนี้เลือกตั้งอบจแล้วนะวันที่22กาเบอร์2เป็นคำตอบสุดท้ายครับลืมเบอร์อื่นไปเลยครับไม่ต้องให้สับสน222วันที่22กาเบอร์2แค่นั้นพอครับพี่น้องครับ ขอบคุณ5307มาก เลยครับที่โบกไม้โบกมือให้กับพวกเราพิธามาเยี่ยมนะครับวันนี้มาในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของคุณน้อยสิทธิพลครับเขาเป็นตัวแทนของพรรคประชาชนที่จะเป็นพ่อเมืองเป็นนายกอบจของพี่น้องชาวอุบลคนต่อไปคนนี้นะครับหมายเลข2หมายเลข2หมายเลข2เป็นคำตอบสุดท้ายที่ชัดและพร้อมที่จะเปลี่ยนอุบลไปด้วยกันสวัสดีมียาเภสัชครับอย่าลืมพรุ่งนี้ไปกาเบอร์2กันเยอะๆนะคืนนี้วางแผนเลยครับคูหาเลือกตั้งอยู่ที่ไหน จะไปเลือกตั้งกี่โมงจะผลัดกันไปอย่างไร ขอทั้งแถวนี้เลยนะตั้งแต่มียาถึงฮักเค้กจนถึงศรีสวัสดิ์เลยครับขอชาวตลาดสดมีชัยเจริญทรัพย์ไปเลือกตั้งกันอย่างพร้อมเพรียงกันเพื่อเปลี่ยนแปลงอุบลราชธานีถึงเวลาเปลี่ยนแล้วครับอุบลอยู่แบบเดิมอย่างนี้มากับคนเดิมๆคนเก่าๆตั้งแต่ปี 2541 ต่อไปนี้ถ้าจะให้มันเปลี่ยนจะเลือกคนเดิมให้มันเป็นแบบใหม่มันก็เป็นไปได้ครับต้องเลือกคนใหม่เท่านั้นครับคราวนี้ถ้าพี่น้องบอกโอเคเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปจากสายดีนะครับก็ต้องเปลี่ยนไปเบอร์2เปลี่ยนทั้งทีเปลี่ยนให้สุดซอยเปลี่ยนให้สุดทางรับรองว่าจะบอกผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องไม่ผิดหวังแน่นอน เลือกเบอร์ทั้งทีจะเปลี่ยนทั้งทีเปลี่ยนให้สุดซอยไปเลยอย่าเปลี่ยนแบบครึ่งๆกลางๆไม่มีประโยชน์ครับพี่น้องเปลี่ยนทั้งทีเปลี่ยนแนวทางเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนทำงาน4 ปีรับรองพี่น้องชาวอุบลจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่พี่น้องจับต้องได้ความเปลี่ยนแปลงที่เชื่อมั่นได้ความเปลี่ยนแปลงที่เชื่อถือได้พี่น้องชาวอุบลทราบแล้วเปลี่ยนโดยด่วนครับพี่น้องครับขอหมายเลข2หมายเลข2ให้กับพรรคประชาชนคุณสิทธิพลคุณน้อยของเราเป็นนายกอบจ.คนต่อไปต้องขออภัยนะครับพี่น้อง ผมหาเสียงได้ถึง4 โมงเย็นตอนนี้2 ชั่วโมงสุดท้ายขอใช้เวลาหาเสียงในการปูพรมครั้งสุดท้ายกระตุ้นให้พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะหลายคนบอกว่ายังคิดถึงอดีตพรรคก้าวไกลหลายคนยังบอกว่าจะสนับสนุนพรรคประชาชนต่อไปขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อะไรกล้วยแขกเหรอโอ้สุดยอด ว่าจะสนับสนุน พรรคประชาชนต่อไปแต่ยังไม่รู้คูหาอยู่ที่ไหนคูหาเปิดกี่โมง อันนี้เป็นรายละเอียดที่สำคัญนะครับพี่น้อง ต้องเช็คครับว่าแต่ละคนคูหาอยู่จะสายอยู่ที่ใด
ภาพและเสียงชัดเจนไหมครับฝากขอคอมเมนต์คนละสักหนึ่งคอมเมนต์ได้ไหมครับดูจากอุปกรณ์อะไรจากจังหวัดอะไรนะครับภาพและเสียงชัดเจนไหมฝากด้วยนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์อย่าลืมช่วยกันกดแชร์นะครับ
แล้ววางแผนตั้งแต่คืนนี้ครับว่า จะไปเลือกตั้งกี่โมงวันนี้เราจะสลับกันไปไหม ชูนิ้ว
อย่าลืมช่วยสนับสนุนการทำงานของเรานะครับเราไม่ได้เป็นสื่อที่มี
จะเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ
พรรคไหนจ้างนะครับเรามี
ที่เราจะได้กลับมาฉลองร่วมกันในวัน
พี่น้องประชาชนที่เข้ามาดูเป็นคนจ้างนะครับฉะนั้นอยากจะช่วยกันจ้างเราเป็นเจ้านายเราอย่าลืมช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับ
ที่จะถึงนี้ ขอให้พี่น้องชาวอุบล ที่รักประชาธิปไตยรักความตรงไปตรงมาหัวสมัยใหม่เลือกเบอร์2เป็นคำตอบสุดท้ายครับเบอร์2เบอร์2และเบอร์2เท่านั้นครับวันที่22กาเบอร์2ขอบพระคุณนะครับขอบคุณมากสำหรับเสบียงครับ เหลือเวลาอีก2 ชั่วโมงสุดท้าย120 นาทีผมอยากจะมาขอคะแนนขอความไว้วางใจขอความกรุณากาหมายเลข2กาหมายเลข2ครับพวกเราสู้ไม่ถอยอยู่แล้วไม่ว่าจะยังไงหาเสียงจนนาทีสุดท้ายรับผิดชอบในหน้าที่ผู้ช่วยหาเสียงอย่างเต็มที่แน่นอนขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกัน เป็นปากเป็นเสียงไปเรียกเบอร์2กันเยอะๆเบอร์2เบอร์2เบอร์2ส่งนายกลูกชาวนา ลูกชาวนาลูกเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงไปเป็นนายกอบจ.เอ๊ะนายกอบจ.นี่เขาจำกัดไว้เฉพาะว่าต้องเป็นนายทุนอย่างเดียวหรือเปล่าพี่น้องชาวอุบลไม่ใช่นะเขาบอกว่าลูกหลานเกษตรกรคนอุบลแท้ๆ 100% ก็สามารถเป็นนายกอบจ.ของกันได้ช่วยกันร่วมกันสร้างปรากฏการณ์สร้างปาฏิหาริย์ที่อุบลราชธานีแห่งนี้กาหมายเลข2กาหมายเลข2หมายเลข2และหมายเลข2อย่างเดียวเท่านั้นครับพี่น้องครับเบอร์อื่นลืมไม่ได้เลยใช่ไหมครับพี่น้องครับ ขอเบอร์2ให้ถล่มทลายต้องขอขอบคุณศาลากลางบ้านหมู่หนึ่งนะขอเบอร์2ให้คุณน้อยลูกหลานเกษตรกรลูกหลานชาวนาคนอุบลแท้ๆ 100% เกิดที่นี่เรียนที่นี่โตที่นี่ทำงานที่นี่รับใช้พี่น้องชาวอุบลราชธานีไปด้วยกันนะขอบคุณทุกคนที่ออกมานะครับช่วยกันถ่ายลง TikTok ลงโซเชียลให้หน่อยนะว่าพรุ่งนี้ 22 ธันวากาหมายเลข 2กาหมายเลข 2 คูหาเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นขอบคุณทุกคนนะครับโอ้เสื้อส้มเลยครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณได้แล้วนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณแล้วครับโอเคครับ ขอบพระคุณมากเลยต้องขออภัยที่ลงไปได้ไหมต้องแข่งกับเวลาอยู่นะเขาให้เลิกหาเสียง 4 โมงเย็นแล้ว ผมต้องเลิกหาเสียง 4 โมงเย็นแต่ประชาชนยังบอกเล่า 90 กันต่อได้ผมมีเวลาน้อยครับพี่เหลืออีก 2 ชั่วโมงเขาต้องหยุดหาเสียงแล้ว ผมจะขอทำหน้าที่ผู้ช่วยหาเสียงจนนาทีสุดท้ายกับพี่น้องชาวอุบลครับแต่หลังจากนั้น อาจจะไม่สามารถทำหน้าที่ต่อไปได้ ขอฝากไม้ต่อให้ชาวอุบลที่อยู่ที่นี่และพี่น้องชาวอุบลที่อยู่ทางบ้านรวมถึงพี่น้องชาวอุบลที่อยู่ทั่วประเทศไทยและทั่วโลกช่วยกันหาเสียงต่อได้ครับผมทำไม่ได้เพราะกฎหมายบอกว่าหยุดได้ภายใน2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามหน้าที่พลเมืองพี่น้องประชาชนช่วยกันรณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆได้แน่นอนครับ อยากให้พี่น้องชาวอุบลไปหาเสียงกันไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆช่วยกันรณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆที่ผ่านมาเลือกตั้งอบจ.พอนายกลาออกล่วงหน้าคนไปใช้สิทธิ์น้อยเหลือเกินครับน้อยจนใจหาย 50 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีต่อระบบประชาธิปไตยไม่น่าจะเป็นผลดีกับการวัดครับขออนุญาตงดใช้เสียงครับ
เมื่อกี้มีคนถามมาอยู่ตรงวัดมงคลโกวิทารามนะครับ อยู่ตรงอำเภอเมืองนะครับนี่คือช่วงอำเภอเมืองนะครับอันนี้ก็มีคนมา รอตลอดทางเลยนะครับน่าจะดูไลฟ์เราแล้วก็ จะได้ทราบนะครับว่าอยู่จุดไหนนะครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ตักบาตรอีกแล้วนะครับ นึกว่างานตักบาตรเทโว
วันนี้นะครับพวกเรามา รณรงค์นะครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีนะครับออกมาใช้สิทธิ์ออกมาใช้เสียงออกมาเลือกคนที่พวกท่าน
นะครับ โอ้เจ้าอาวาส ฉ่ำเลยวันนี้นะฮะ 2 เดือนก็น่าจะกินข้าวไม่หมดนะครับสำหรับพิธานะฮะ
รักการทำงานแบบพรรคประชาชนนะครับกาสิทธิพลเบอร์2นะครับพรุ่งนี้นะครับ
อย่าลืมเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์ด้วยฮะร้อนมากเลยฮะผมทรมานมากเลยตอนนี้
คูหาเปิดตั้งแต่ 8โมงเช้าถึง 5โมงเย็นนะครับ มารณรงค์เชิญชวนทุกท่านนะครับออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง
นะครับ ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวน่าจะมีคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับเดินทางมาสมทบ
พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจังหวัดอุบลราชธานี
นะครับ
เสียงนี้คือเสียงจากพรรค
โอ้ยหน้าหมามากเลยนี่ <laughs> หน้าหมาหน้าหมานะหน้าหมา
อุบลราชธานีเบอร์2นะครับเบอร์นะครับฝากเบอร์2นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับเข้าไปผลักดันนโยบาย
นี่เป็นทนายป๊อกนะครับ
5D นะครับ
ไอ้นนท์อ้าวยังมีคนอยู่ครับพี่เอื้อยสาม
อาจารย์สิโรจน์นะครับเมื่อไหร่จะมา on tour ผมสักทีนะครับเรียนเชิญไปหลายรอบแล้วนะครับ
ห้องอยู่ข้างล่างนะครับขอทั้งวงเลย ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้หน่อยได้ไหมว่าพรุ่งนี้ คูหาเปิด 8 โมงเช้าถึง 5โมงเย็น
อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ อาจารย์สิโรจน์นะครับ
กาพรรคประชาชนกาอดีตพรรคก้าวไกลกาหมายเลข2หมายเลข2และหมายเลข2เท่านั้นครับพี่น้องครับกราบสวัสดีพี่น้องสองข้างทางนะครับที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ด้วยกันสวัสดีคุณพี่5552และ5448นะครับขอหมายเลข2หมายเลข2ให้กับพรรคประชาชนครับ
ครับผมเอาพ่อแม่พี่น้องอยู่หวยบางน้องครับวันนี้ทีมพิธามาพร้อมกันครับน้อยสิทธิพลครับขอฝากเลยนะมืออื่นเบอร์สอง
จะพยายามถ่ายบรรยากาศนะครับคนอุบลให้เห็นก็เลยจะ
ครับวันนี้ทีมงานพรรคประชาชนนะครับสสวีระนันท์หวดศรี
เป็นภาพกว้างเยอะนิดนึงนะครับ
นะครับสิทธิพลเลาหาวณิชผู้สมัครนายกเบอร์สอง
ให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยมี
แล้วก็ผู้ช่วยหาเสียงครับ
ปฏิกิริยาอย่างไรนะครับกับการเดินทางมานะครับไม่ว่าจะของคุณพิธาหรือคุณเท้งนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่คุณเท้งจะมาจอยนะครับ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ มืออื่นเข่าคู่หากาเบอร์สองกันเด้อพี่น้องเด้อ
ย้ำอีกที นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเจอสุดท้ายนะครับ จะมีการปราศัยปิดจบ
กาเบอร์สองมือ เลือกอนาคตใหม่ให้อุบลราชธานีเลือกสิทธิพล
นะครับ กิจกรรม นะครับในการหาเสียงตลอดระยะเวลา
พรรคประชาชนเบอร์สองนะพ่อพี่น้องครับ
2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ โดยแกนนำนะครับของทางพรรคประชาชน
สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ ขอฝากในเรื่องเบอร์สองเด้อครับ
นะครับก็ น่าจะเสร็จสิ้นประมาณสัก4 โมงเย็นตามที่คุณพิธานะครับประกาศนะครับ
มืออื่นครับ ชวนกันเข้าไปคู่หาแล้วกาเบอร์สอง
ซึ่งตอนนี้เราก็นอนแห้งนะครับ
ให้เลือกอนาคตใหม่ให้อุบลราชธานีของเราครับ
นั่งแห้งอยู่หลังรถกระบะนะครับ
พ่อแม่พี่น้องครับ
ร้อนมากนะครับ
มืออื่น
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
ชวนกันได้ครับชวนกันผู้หนึ่ง หนึ่งคน
คอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับขอคนละเม้นภาพและเสียงชัดเจนไหม
ชวนให้ได้จักสี่หาคนบุหลากาเบอร์สองซอยกันได้ด้วยครับพี่น้องครับ
นะครับ คุณคิดว่าในวันพรุ่งนี้นะครับอนาคตของพรรคประชาชนจะเป็นยังไงนะครับมีโอกาสลุ้นไหมในสนามนี้
เบอร์สองเพื่ออนาคตใหม่ให้อุบลราชธานีครับ นี่ครับ วีระนันท์หอดศรี
นะครับที่เขาคิดว่าหินสุดหิน
สสจากพรรคประชาชน
นะครับ
มาเป็นผู้สมัครหาเสียงครับ
บ้านใหญ่ มากๆนะฮะคิดว่าเป็นไปได้ไหม
มาพร้อมกับสิทธิพลเลาหาวณิชครับแล้วก็
นะฮะ
สวัสดีเทคเบรกนะครับ